สวัสดีครับผม นะครับวันนี้จะพามาชม ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนปาทังก้า ครับ นี่ก็ลงทุนมาได้ สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ สี่เดือนห้าเดือน ไก่พอพอจับพอเก็บแล้วนะครับผม ครับตอนนี้มันให้ อาหาร ตัวใหญ่ พร้อมสิออก ครับ กรงนี้นะครับมีอยู่สอง สองสาม สองสามคอกนะครับที่พร้อม พร้อมจะออก แต่ว่ากิน กินต้นกล้วยเบิดเป็นป่าแล้วนะครับ กินต้นกล้วยหญ้าหญ้าก็ใหญ่บ่ทัน กิน มันกินบ่หลายปานใดนะครับแต่ว่ามันกินทุกมื้อ กินเช้าแลงเช้าแลงนะครับ ครับสองสองคอกนอกนะครับครับ น่าจะเป็น รอบรอบสองรอบสามนะครับ ไล่ๆกันไป เพราะว่าเรา เฮ็ดไว้หลายคอก นี่ครับธุรกิจ เลี้ยงตั๊กแตนนะครับเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ขายจักเทื่อนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมา ก็ได้หลาย หลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้อยาก หลายกว่าหมู่นะครับ เต็มที่นะครับ มันจะเลี้ยง ต่อๆกันไป ตามคิวไปเลยนะครับ นั่นก็เริ่มตัวนี้ก็ ตัวใหญ่ก็มีนะครับ เป็นตะข่ายเก่านะครับตะข่ายเก่า ลูกน้อยออกมานะครับมันก็ มันก็ออกนะครับมันก็จะเหลือบ่หลายของนี้ พวกหนูกัดแน่นะครับ ตัวน้อยมันก็ออกไป ตัวนี้ก็พร้อมแล้วครับโค้มแล้ว ตัวนี้โค้มแล้ว โค้มกันอีกจักหน่อยเราเอาทรายมาให้เพิ่น ไข่ใส่นะครับ ก็คงจะได้ปล่อยออกนะครับ ผ้านะครับผ้า บ่ทันได้พอปีนะครับเป็นผ้าหนา ก็ถูกลมถูกแดด ขาดนะครับขาด บ่รู้ว่าจะ ไปต่อได้บ่นะ แล้วก็ทดสอบคือกันทดลองนะครับทดลอง ทดลองเลี้ยงทดลอง ทดลองเบิ่งนะครับเห็นเขา เฮ็ดกันนะครับ เราก็อยากเฮ็ดคือกันนะครับสร้างรายได้คือกันนะครับเพราะว่ามีป่ากล้วยแหน่มีป่าหญ้าแหน่หลายอย่าง ก็เลยมาทดสอบเบิ่งว่า มันสิ ไปต่อได้บ่นะครับ มันสิไป เป็นจังไดต่อไปนะครับก็รอ ติดตามเบิ่งนะครับ เพราะว่า เราเพิ่งศึกษานะครับทดทดลองเลี้ยงคือกันนะครับนี่คอกคอกนี้นะครับจะออก ไก่แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ได้เอาทราย มาให้เพิ่นไข่ใส่อยู่นะครับ ก็ต้องเอาไข่ซะก่อนนะครับ เพื่อ เราจะได้รุ่นต่อไปนะครับ สวยงามนะครับ คอกนี้เต็มเลยนะครับ สองคอกนะครับ เยอะแยะนะครับหลาย หลายดีนะครับ กินโบเบิร์ตนะครับ กินโบเบิร์ตเราก็ต้อง จำหน่ายออกนะครับ ขายออกไปนะครับผม นี่นะครับ ธุรกิจ ตั๊กแตน นะครับ หลายคนก็ เลี้ยงกันไปนะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับจะไป ตามที่เห็นนะครับ ไปต่อไปต่อบ่ได้ นะครับ เกิดจากการ เกิดการขี้คร้านแน่นะครับ มันก็ขายดีนะครับ ตามที่เขาเลี้ยงมานะครับ มันก็ขายขายดีอยู่นะครับ หนึ่งครับเขาคร้านหาหาหญ้านะครับ หาหญ้าหา อาหารให้มันกินนะครับ มัน ถ้าบ่มีสวนหญ้าบ่มีป่าหญ้าเนี่ยนะครับก็เป็นลำบากนะครับ นี่นะครับ ธุรกิจตั๊กแตนนะครับ ก็รอเบิ่งนะครับว่ามันสิไปต่อได้บ่นะครับ ไอ้คอก นะครับคอก ทุกคอกนะครับบ่ได้เก็บหญ้าออกเลยนะครับ ตั้งแต่ปล่อยใส่ที่แรก พวกหญ้าพวกหยังพวกขี้นะครับ เก็บไว้ในหันเลยนะครับ จนฮอดมื้อเก็บนะครับบ่ได้ บ่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นอาศัย มันมันบ่มีฝนนะครับ มันบ่มีฝนแล้วก็ มันก็จะบ่แฉะบ่ชื้นบ่เหม็นนะครับบ่เน่านะครับ หญ้าหน้าหนาวนะครับ เขาจะลงไปลี้ไปซ่อนนะครับ เขาไปนี้เขาไปใน ไอ้กองหญ้านะครับกองหญ้าเก่านะครับเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ แต่ว่าถืกฝนนะครับ ก็คงจะได้เก็บออกนะครับ เพราะว่ามันจะเสียนะครับ พวกมูลเขานะครับเสีย ครับก็ ติดตามนะครับว่ามันจะ ขายได้ กี่บาทนะครับรอบนี้นะครับผมเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับผมว่า มันจะไปต่อยังไงนะครับตั๊กแตนปาทังก้านะครับ หลายคนก็สนใจนะครับ หลายคนก็ทดลองแล้วนะครับ อ่ะเราต้องทดลองด้วยตนเองว่า มันสิ เป็นจังไงนะครับผมก็รอติดตามครับผม